สวัสดีครับผมปาล์ม-ศุภชัยสุวรรณอ่อนครับในเรื่องรับบทเป็นโยครับเอาจริงถ้าเล่นหนังเรื่องนี้คือเล่นเป็นตัวเองเพราะจริงคือชีวิตปาล์มก็เป็นอย่างนี้นะเฮฮากวนๆอยู่ในกองอะไรเงี้ยในเรื่องก็กวน พอรู้ว่าเล่นกับ ซี จี เนี่ยก็เล่นยังไงวะเพราะปาล์มไม่เคยเล่นกับ ซี จี เลยไงคือเวลาเรากลัวเราต้องเล่นใหญ่กลัวซึ่งเราเราไม่ได้เล่นกับคนไงมันเหมือนแบบ ซี จี มันเลียหน้าแล้วก็ อีอะไรเงี้ย
พอผมบอกคิวหันไปมองนู้น
พี่หันไม่ได้พี่ได้แค่เหลือบตา
ใช่ใช่
คือปาล์มมารู้จักกับก๊อฟอยู่แล้ว และทีนี้คือเวลาเล่นกันคุยกันอะไรเงี้ยคือจะคุยภาษาเพื่อนก็เฮฮาอะไรเงี้ยฟังตอนแรกเขาก็ยังเก่งๆตอนแรกเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขาเนาะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยสวยๆใสๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแบบอืมเขาคงชินกับความจังไรเราเขาเลยยอมคุย พี่ว่าอันนี้ไม่ใช่งานเราอะ
โอเคยังอ่ะ
หนูว่าโอเคหรือยังหนูพอใจ ส่วนตัวล้วนๆส่วนตัวล้วนๆแต่จีน่าเนี่ยตอนแรกยังไม่ได้สนิทมากแต่พอคุยไปคุยมาอ้าวจังไรเหมือนกันก็เลยสนิทกันเร็ว มี ซีนที่โดนเมือกอ่ะเหมือนทีมงานแกล้งอ่ะมันต้องเตรียมเมือกอ่ะนึกออกปะโอ้โห ล้างเป็นวันกว่าจะออก ตึงมากตอนนั้นอ่ะเพราะมันแห้งแล้วตึงไปหมดเลยอ่ะ <laughs>
เล่นอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้
เล่นคนเดียวไม่มีใครเล่นกับกูด้วย ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยครับเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตของปาล์มนะครับตอนแรกเนี่ยที่ได้รู้มาว่าต้องเล่นกับ ซี จี แล้วก็เป็น ซี จี ของไทยซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่น่าเชื่อนะครับว่า ซี จี ของไทยเนี่ยไปถึงไหนแล้วต้องบอกเลยว่าดีมากๆคือถ้าดูปุ๊บ ซี จี ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่ครับ
ชีวิตนี้มันคือถนนวันเวกระแสเวลาไม่เคยกลับหลังมอง